Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
อะไรยัง วันนี้เราจะมา ดูคลิปรีวิว บายศรีกันนะคะ เพื่อนๆ บายศรีปากชามมีอยู่สองคู่ เหมาะที่จะจัดตั้งไว้ในห้องพระ เพื่อรำลึกถึงองค์พระปฐม คือพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระอรหันต์ขีณาสพ อรหันตธรรม องค์วิสุทธิคุณ วิสุทธิเทพ เราเทพเทวดาทั้งหลายที่ได้มรรคผล คือ ถือ อริยสัจ เป็นโสดาบัน เป็นสกิทาคา เป็นอนาคามี เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของบายศรีแต่ละพานกันนะคะ บายศรีคู่แรก เป็นบายศรี ขันห้าขันแปด หรือบายศรีห้าชั้น ห้าทิศ บายศรี แปดชั้น แปดทิศกันนะคะ บายศรีขันห้าหรือบายศรีห้าชั้น พานธูป ประกอบ ไปด้วย บายศรีห้าชั้น แม่บายศรีห้าชั้น มีความหมายของบายศรีคือมีรูปเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ว่าด้วยสติปัฏฐานสี่คือ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็คือประกอบไปด้วยบายศรี ธูปเอ่อบายศรีเทียน พานเทียน มีแปดชั้น ว่าด้วยแม่แปด มีแปดทิศ คือ คำว่าทุกข์ก็คือ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เป็นสมุทัย และเข้าถึงความระงับทุกข์ได้คือนิโรธและมรรค มีองค์แปด มีมรรคสี่ผลสี่ ว่าด้วยคิดดีทำดี พูดจาดี เลี้ยงชีพสุจริต เห็นด้วยศีลสมาธิปัญญา และสติภาวนาอุเบกขา ศีลความหมายของศีลก็คือ ศีลไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปด คำว่าศีลก็คือปกติสุขอยู่ สมาธิก็คือความเข้าไประงับสงบสติอารมณ์ เข้าไประงับสติ เมื่อมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะแล้วเราก็จะมีปัญญาคือการภาวนาอย่าง อย่างยิ่งยวด เมื่อเห็นทุกข์เห็น เห็นทุกข์ และความเข้าไปสงบระงับอยู่คือสมุทัยก็วางอุเบกขาเสีย จะได้มาซึ่ง มรรคผล คือมรรคสี่ผลสี่ เรามาดูพานบายศรีคู่ที่สองกันนะคะ ประกอบไปด้วยพานบายศรีเจ็ดชั้น และพานบายศรี เก้าชั้นเจ็ดชั้น เรียกว่าพานบายศรีสามเหลี่ยมสามมุมหรือสามเหลี่ยมหกมุม ไหว้องค์ปฐมบรมครู แต่ไหว้องค์วิสุทธิเทพวิสิทธิวิสุทธิธรรม บริสุทธิคุณ ประกอบไปด้วยบายศรีเจ็ดชั้นมี ความหมายของบายศรีเจ็ดชั้นมีคือหนึ่งรู้เหตุ สองรู้ผล สามรู้ตัวตน สี่รู้บุคคล ห้ารู้ชุมชน หกรู้การควรไม่ควรเจ็ดรู้ประมาณ บายศรี แม่เก้าเก้าชั้น หกมุม เจ็ดชั้น กับเก้าชั้น สลับกันนะคะ คือพานบายศรี หนึ่งพันพันอีกพานหนึ่งจะมีเจ็ดชั้นเก้าชั้น อีกหนึ่งพานพานแรกจะเป็นบายศรี เราจะทำเป็นบายศรีเจ็ดชั้นกับกลีบแมงดา พานอีกพานหนึ่งเราจะทำเป็นบายศรีเจ็ดชั้นและเก้าชั้น บายศรีเก้าชั้นความหมายของบายศรีเก้าชั้นแม่เก้า คือ มรรคมีองค์แปด แหลบคือ และและอีกอย่างและอีกชั้นหนึ่งก็คือนิพพานความหมายของมรรคมีองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปคือมีความดำริชอบ สามสัมมาวาจาพูดจาชอบสี่สัมมากัมมันโตคือการทำการงานที่ชอบที่ถูกที่ควร ห้าสัมมาอาชีโวคือการเลี้ยงชีวิตชอบ คืออาชีพสุจริตนะคะ หกสัมมาวายาโมคือมีความภาคเพียร ไม่ไม่ลังเลสงสัย ไม่คลางแคลง เมื่อมีจิตตั้งมั่นแล้วก็คือทำการงานที่ มีความเพียรอยู่ อย่างเนืองเนือง หรือแม้แต่การภาวนาบำเพ็ญเพียรอย่างนี้เราก็เรียกว่าการบำเพ็ญเพียรคือการภาคเพียรชอบ สัมมาสติ คือมีสติระลึกได้มีสัมปชัญญะคือความรู้ตัว มีความระลึกชอบ สัมมาสมาธิคือความตั้งใจเมื่อตั้งใจมั่นแล้วว่าจะต้องทำก็คือทำไม่ลังเลสงสัย ก็ว่าด้วยนิพพานหนึ่งคือศีลสมาธิ ปัญญาสติภาวนาอุเบกขา ก็มีแค่นี้ค่ะ บายศรีคู่ที่สอง บายศรีปากชามคู่ที่สองหากใครสนใจ อยากได้เอาไว้บูชาทำเป็นบายศรียอดตาลก็ได้เก็บไว้ได้นานหรือจะเป็นบายศรีใบตองเอาไว้ไหว้พระเวลาวันพระ เป็นบางครั้งบางคราว ถ้าหากสนใจ ติดต่อมาได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวบายศรี ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ